โอ้โอ้โอ้ความรักบางก็ดูคึกคักบางก็ดูวุ่นวายความรักมันมีหลากหลายปะปนกันไปตามสไตล์อารมณ์ โอ้โอ้โอ้ความรักบางก็ดูคึกคักบางก็ดูวุ่นวายความรักมันมีหลากหลายปะปนกันไปตามสไตล์อารมณ์ความรักมันมีหลากหลายปะปนกันไปตามสไตล์อารมณ์
หมายความว่าไงอะคะพี่ต้น
ก็หมายความว่าพี่ต้นอะเข้าใจผิดอะจ๊ะเข้าใจผิดไปเองอะจ๊ะ
โอ๊ยอะไรยังไงกันคะเนี่ย ตอนเนี้ยนาฉันจะรู้สึกแบบปวดหัวจี๊ดอีกแล้วนะคะ
เอางี้นะคะ คือพิมพ์เนี่ยไม่ได้เป็นโรคกระดูกสันหลังทับกระดูกต้นคอเอ้ยเส้นประสาทอะไรนั่นแล้วอะค่ะ
หายแล้วเนาะพิมพ์นะใช่ไหม หายแล้วจ้ะ
หายแล้ว ไปสองสามวันก็หายแล้วเหรอคะเนี่ย
จริงพิมพ์ก็ไม่ได้เป็น เอ้ย คือพิมพ์เป็นค่ะ แต่ว่าพอดีว่ามันหายนานแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณต้นเขาไม่ทราบอะค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือพอดี นานแล้วแล้วพี่พี่ต้นไม่ทราบอะจ๊ะคือไม่ ไม่รู้อะ
อ๋อพี่ต้นไม่รู้พี่ต้นก็เลยแบบมั่วๆขึ้นมา แต่พี่ต้นทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะเนี่ย
จ้า
เอาเป็นว่าตอนนี้คุณพิมพ์ก็กลับมาจัดงานแต่งงานให้นายกับพี่ต้นได้เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีจังเลยหมดปัญหาละ
ยังจ้ะ
อะไรคะ
คือมีอีกเรื่องหนึ่งอะนะคือคุณหญิงแม่ เขาอยากให้เราจัดงานแต่งงานที่บ้านหลังนี้อะ เพราะคุณหญิงแม่บอกว่าถ้าเกิดจัดที่ศูนย์รถไฟนะครับ อากาศมันร้อนคนมันเยอะยัวเยียคุณหญิงแม่จะไม่ไปอะครับ
โอ้คุณหญิงแม่นะคุณหญิงแม่ ขัดใจพี่ต้นแบบเนี้ย ก็เท่ากับขัดใจนาไปด้วย โอ้ยคุณแม่ทำแบบเนี้ยตอนนี้นาปวดหัวจี๊ดแล้วนะคะพี่ต้นโอ้ย
ใจเย็นๆจ้ะพี่ต้นว่านะแต่งที่ไหนอะก็เหมือนกันนะ
จริงด้วยค่ะ ขอให้คนที่เราแต่งด้วยรักเราก็พอค่ะ
ก็จริงของคุณพิมพ์นะคะ ไม่ปวดละ
คือ อ่ากางเกงในชายคอลเลกชันเนี้ยนะคะ ขอบของเกงในอะค่ะมันค่อนข้างที่จะเว้าสูงมากเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ใส่เลยเนี่ยผมก็ถ่ายมาแล้วนะครับ คือโฆษณาชุดที่แล้วเนี่ยเขาให้ผมยืนยิ้มเท่ๆแล้วก็ถือกางเกงในตัวเดียว มันก็ยังดูเท่มากเลยนะครับ
ไม่ใส่อะไรเลยอะเหรอคะ
ใช่ครับ คือว่าผมเนี่ยเป็นนายแบบมืออาชีพนะฮะ ก็เลยค่อนข้างจะทำงานอย่างเต็มที่ให้มันคุ้มค่ากับที่เขาจ้างเรานะฮะมันแพงครับผมพอดีผมเรียกเขาแพงไง
แต่น่ารักนะคะคุณดูเป็น professional มากค่ะชอบมากเลยอะค่ะ
คุณเดชทำอะไรกันจ้าสองคนนี่คุยกันจุกจิกกิ๊กกูเอ้า น่ารักอ่ะ
โอ้ยคุณพันธุ์คะเขาคงกำลังคุยงานกันอยู่มั้งคะแหมคุณพันธุ์พูดซะน่าเกลียดเชียว
เอมมี่ มากไปแล้วนะ
เชิญคุณพันธุ์นั่งก่อนด้วยครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญนั่งนะคะ
เชิญนั่งเลยครับ
น่ารักอ่ะ
วางนั่งก่อนเลยครับ โอเค อืม ท่านกับคุณ
เอมี่ค่ะเลขานุการส่วนตัวส่วนตัวของคุณพันธุ์ค่ะ
ไม่ทราบว่าท่านทั้งสองเนี่ยต้องการจะรับเครื่องดื่มอะไรไหมครับ
ชามะนาวค่ะ
ชามะนาวนะครับแล้วของคุณ
ขอชาดำเย็นค่ะ
โอเคครับ คุณแคทครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยไปเอาชามะนาวกับชาดำเย็นมาให้ท่านทั้งสองเลยได้ไหมครับ
แคทเหรอคะ
ใช่ครับแคท
คุณเดชจะให้แคทไปเอาชามะนาวกับชาดำเย็นเหรอคะ
ใช่ครับหรือว่าจะให้ผมไป ผมไปเองก็ได้
อย่าค่ะคุณเดชคุณเดชอย่าไปค่ะ
งั้นคุณแคทก็เร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแคทนะคะ จะไปเอาชามะนาวกับชาดำเย็นมาเสิร์ฟให้ทั้งสองท่านเลยค่ะ
ค่ะ ด่วนค่ะ
ค่ะแป๊บนึงค่ะชามะนาวชาดำเย็นนะคะแคท เป็น พี อาร์ ค่ะได้
จะฝันอะไรในตัวคนยาก
ฝันจะฝากชีพไว้สุพรรณ
เมื่อเสร็จการทัพคงกลับเขตขัน
จะมาหาดวงจันทร์ไม่ไปอื่นเลย
โอ้ย ตายแล้ว พอกันเลยพอกันเลยทั้งแม่แป้งหมี่ทั้งนิสานี่ อย่านึกนะคะว่าครูเนี่ยเอาเธอมาเล่นแล้วจะเอาเธอออกไม่ได้ แล้วก็อย่าคิดนะคะว่าบทเนี้ยไม่มีใครเขาอยากเล่นน่ะ ครูคนหนึ่งละค่ะที่อยากเล่นแต่มันแก่เกินไปเข้าใจไหมคะ ถามว่าเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไม่รู้อะ ไปฝึกซ้อมร้องเพลงมาจนกว่าครูจะพอใจ เคเบิลจ๊ะ ขอคอมเมนต์เคเบิลนิดนึงนะลูกนะ การแสดงดีมากแล้วร้องเพลงก็พอใช้ได้ แต่ครูเนี่ยอยากจะบอกเคเบิลว่า น่ารักอ่ะ พักสิบห้านาทีเดี๋ยวกลับมาซ้อมใหม่ นี่จะแสดงแล้วนะเนี่ย โอ้ คนละเพลงนี่ ช่างเถอะว่านี่พกพเนจรตาบอดแรมร้อนมาขอทานหากิน
นี่ เพราะเธอคนเดียวรู้ไหมที่ทำให้แป้งหมี่ต้องโดนดุด้วย
อ้าวเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะก็โดนดุด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
ไม่ต้องเลย ฉันรู้นะว่าเธอแกล้งเธออยากเป็นนางเอกคนเดียวใช่ไหม แป้งหมี่ดูออกนะ
เฮ้ย เอ้าทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
โอ้โอ้โอ้ความรักบางก็ดูคึกคักบางก็
อยู่ดีๆนะคะคุณลูกคะคุณลูกไปจัดไปจัดงานแต่งงานที่ทางรถไฟ
สวนรถไฟครับคุณแม่ครับ
ก็นั่นแหละมีผู้คนมากมายก่ายกองคล้ายจะเป็นลมบ้านเราดีกว่าลูกนี่หลังมหึมาใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้มีเนื้อที่ใช้สอยนะลูกนะห้าหมื่นตารางเมตรเข้าไปแล้ว
โอ้โหเวอร์ไปแล้วมั้งครับคุณแม่ครับ
เฮ้ย
ขอประทานโทษครับคุณแม่ครับคือแหมคุณแม่ก็เวอร์ไปนิดนึงนะครับจริงๆที่ผมมองดูเนี่ยยังไงก็ไม่ถึงหรอกครับ
นี่ในต้นมันจะไปถึงได้ยังไงแม่ก็เวอร์ไปอย่างนั้นแหละแม่ก็อยากให้แกสองคนมาจัดงานที่นี่
คุณแม่ค่ะถึงคุณแม่จะไม่พูดอะไรให้มันเวอร์เนี่ยนะคะนากับพี่ต้นน่ะก็ตั้งใจอยู่แล้วค่ะว่าจะจัดงานแต่งงานตามใจคุณแม่
เอ้ยตายแล้วลูกหลานน่ารักน่ารักน่ารักดีจังเลยลูกคุณแม่จะได้ไม่ปวดหัวจี๊ดจ๊าดไงเลยจ๊ะ
อ๋อจริงด้วยค่ะคุณพิมพ์นาว่าจะถามคุณพิมพ์ตั้งหลายทีแล้วแต่ว่าลืมอยากรู้ว่าสวยๆอย่างคุณพิมพ์อ่ะมีแฟนหรือยังคะแล้วแล้วถ้ามีแล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเหรอคะ
เอ่อ ยังค่ะ ก็เคยมีนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่ามีแล้วมันปวดหัวจี๊ดเลยค่ะ
อะไรนะคะพี่ออนออกไปหาลูกค้าสองครั้งคุณป้าก็มานี่สองครั้งเลยเหรอ มาตามงานโฆษณาเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ ฮะ จ้ะ เห็นนั่งคุยกับคุณเดชบดินทร์อยู่ตั้งนานสองนานนานจนน่าสงสัยนานจนน่าประหลาดใจ จิตใจหวั่นไหวกันไปเลยจริงไหมล่ะคะน้องแคทขา
จริง ไม่จริงค่ะ แคทไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
แต่นี่ก็แปลกนะคะเพราะอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณป้านะไม่เคยพูดเรื่องงานกับออนเลยอ่ะ
โอ้ยเขาคงอยากมาคุยที่นี่มากกว่าค่ะนี่รู้ไหมคะอันนี้เนี่ยคุณป้าบอกพี่พงษ์คนเดียวเลยนะคะว่าคุณเดชเนี่ยเขาเชิญคุณป้ามาร่วมงานการถ่ายภาพนิ่งคอลเลกชันชุดว่ายน้ำชุดใหม่ ไม่เชื่อเราไปถามน้องเอมี่ได้เลยค่ะ น้องแคทไม่รู้ใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่ทราบค่ะ ก็คุณป้าเขาบอกพี่พงษ์คนเดียวนี่ค่ะ
นี่ก็ใช่นะสิก็คือตอนนี้พี่พงษ์อ่ะเขาก็บอกเราแล้วก็บอกเธอไงแคท
ก็ใช่นะสิ แคททราบแล้วค่ะออน
ก็ใช่นะสิ จะมาเถียงกันทำไมเนี่ยโอ้ยนี่น้องแคทพี่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะน้องเนี่ยควรจะเตรียมไปหาหมอได้เลยหมอหูแล้วก็หมอตาจ้ะ
ทำไมอ่ะพี่พงษ์
ก็ตอนนี้มันหูหนวกตาบอดอยู่นี่ความรักมันเข้าตาและที่สำคัญนะเดินไปหาหมออีกหนึ่งแผนกไปหาหมอโรคหัวใจด้วย
ไว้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 ทำไมต้องไปหาหมอหัวใจคะ
ก็พี่พงษ์เดานะคะน้องออนว่าต่อไปเนี่ยจะต้องมีอาการอกหักรักร้าวเกิดขึ้น รักเขาข้างเดียวเหมือนเกลียวเชือกเขาไม่รักเราเผื่อเลือกหารู้ไหมเอิงเอิงเอย
ห้าหกเจ็ดแปด
มาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ่ยเลือดสุพรรณเข้าหัวจันอย่าได้บันเลย
หยุด ชัดเลยค่ะ ชัดเลย ดูท่าสิคะ มันแสดงถึงความหน่ำแนมที่คุณถ่ายสติ๊กเกอร์กันที่สยามหรือเปล่าคะ มันไม่ได้แสดงถึงความรักชาติอย่างเข้มแข็งเลย ครูครับอะไร โอ้เมื่อจะเอาขาลงสิคะทำไมจะต้องรอให้ครูบอกตลอดเวลา ฮะ ตามนั้นค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ใหญ่ ทุกคนคะ ครูคิดออกแล้วนะคะเราจะต้องเพิ่มความเข้มแข็งเข้าไปในท่าค่ะคนดูเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมกับเราฮึกเหิมกับเราแล้วก็รักชาติรักแผ่นดินนี้ค่ะเพราะฉะนั้นครูคิดว่าเราควรจะเพิ่ม กลองยาวดีไหมคะ เงียบกันหมดเลยถ้าเงียบแปลว่าเห็นด้วยขอบคุณทุกคนมากที่เห็นด้วยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเอากลองยาวแขวนคอนะคะฮึบแล้วก็ปะตะเทิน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 ปะโอเคไหมคะโอเคไหมคะลองนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดปะตะเทินปะตะเทินปะเทินปะเทินปะ happy อะทุกคนโอเค happy ใช่ไหมคะพอทำอย่างนี้แล้ว happy
คุณต้นคุณนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ใกล้งานเข้ามาทุกวันแล้วนะคะคุณต้นดูหล่อขึ้นทุกวันเลย <laughs> วันนี้เอาชุดมาให้ลองค่ะนะคะประเดี๋ยวบอสเอาไปที่ห้องให้คุณต้นลองแล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วยล่ะ
ครับผม
ชุดคุณนาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นแบบที่คุณนาต้องการเลยล่ะค่ะ
ยังไงนาต้องขอบคุณคุณพิมพ์มากเลยนะคะเป็นธุระจัดการให้นาทุกอย่างเลยค่ะ
ไปลองช่วยกันดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
พิมพ์ ทำไมชุดมันเป็นอย่างเงี้ยคือ ต้นไม่ค่อยชินเลยอ่ะชุดแบบเนี้ย
โหอย่างนี้แหละถูกแล้วเดี๋ยวพิมพ์ดูให้นะทำไมเป็นอย่างนี้อุ๊ยดูขาสิ ยาวมากเลยเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ต้องตัดให้แล้วต้น ตัวเล็กลงเหรอเนี่ยฮะ <laughs> สุดก็ต้องให้เรียบร้อยแบบนี้ ไม่เคยแต่งงานก็อย่างนี้แหละ
พิมพ์
ค่ะพี่หญิง
ชุดคุณต้นเรียบร้อยไหม
ก็เรียบร้อยดีค่ะแต่ว่าขายาวไปนิดนึงเดี๋ยวพิมพ์ต้องตัดให้อะค่ะ
อืมอย่างนั้นก็เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยนะ
ได้ค่ะ
เออคุณต้นค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญไปที่ห้องเลยนะฮะ
ครับ
นี่
ค่ะ
คุณต้นเนี่ยนะเขามองเธอนะตานี่เยิ้มอย่างกับมดตะนอยตอมน้ำหวานจะไหวเหรอ
ไหวสิคะ เรื่องของพิมพ์กับต้นนะคะมันเป็นแค่วันวานนะคะแต่วันนี้มันไม่หวานแล้วล่ะค่ะ
ดี ไม่ใช่ว่ากลับมาเถิดวันวาน
อืมไม่ใช
วันว่า
่
เออดีแล้ว ไม่งั้นนะคุณหญิงก็ไม่ไหวจะเคลียร์
อืมสบายมาก
โอ้โหนี่แค่เห็นเมื่อกี้นะยะ ฉันน่ะก็ปวดหัวตึกตึกตึก
ไม่เป็นไรหรอกไหวไหว
ไหวแล้วก็ไปจัดการให้เรียบร้อยเร็ว
ค่ะ
ยืนอะไรอยู่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้จัดให้เรียบ
ดอกไม้
แป๊บนึงนะครับ
ไม่ว่ากลิ่นหอมเย้ายวนแค่ไหน
เห็นไหม เก่งมาก
ก็ไม่ทำให้ใจ
โอ้สวยมากครับผม
ใกล้ๆกัน
หวั่นไหว
หน้าใกล้ๆกันหน่อย
นิ่งๆนะครับ
ก็เพราะฉันมีเธอที่หอมกว่า
คุณต้นยิ้มนะครับ
เธอที่ทำให้ฉันหัวใจสั่นไหว ที่มีความหอมของมวลหมู่ไม้ต่างๆเติมความรักลงในช่องว่าง ให้เต็มหัวใจ จะเก็บมาฝากเก็บรักที่มีมากดอกไม้ช่อใหญ่เก็บเอา